ทุกคนทุกคนทุกคนข่าวใหญ่มากๆเลยครับ Netflix โดนฟ้องทุกคน อยากรู้ว่าเพราะอะไร ตอนนี้เป็นข่าวไปทั่วโลกมากเลยนะครับผม ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง The Bucket List ผมแทนนะครับผมในช่วง Story Sharing นะทุกคน วันนี้รีบมาเลยทุกคนเพราะว่าอะไร เพราะว่านี้เลยครับผมนี้ทุกคนเห็นเลยนะครับผม Queen Cleopatra นะครับผมที่เพิ่ง on air ไปเมื่อวันที่ สิบ ที่ผ่านมานี่เองทุกคนสองวันที่แล้วเองนะทุกคนนะ คือแบบ โอ้ย ตอนนี้เป็นข่าวใหญ่เลยนะครับผมเพราะว่าทางทนายของอียิปต์หรือประเทศอียิปต์นั่นเองทุกคนได้ทำการฟ้องร้อง Netflix นะครับผมเรื่องเกี่ยวกับคลีโอพัทราเลยเอาล่ะเดี๋ยวผมขอเสริมตรงนี้นิดนึงนะเพราะจริงๆแล้วผมอะจดไว้เยอะมากเลยทุกคนอ่ะเพราะผมดูจบตั้งแต่เมื่อวานนี้แล้ว แล้วก็พยายามจะทำคลิปออกมานะครับผมเพื่อรีวิวให้กับ Documentary Series ของ Netflix Queen Cleopatra นะทุกคน แต่มันมีประเด็นมาทุกคนว่าผมรู้สึกเอะใจมากเลยกับซีรีส์ชุดนี้ว่ามันแปลกๆนะ มันเหมือนพยายามแบบอายัดเยียดมากๆเลยให้แบบว่า Queen Cleopatra เป็น Queen แอฟริกันนะทุกคน คือว่าเป็นแบบว่าราชินีแห่งแบบแอฟริกันอะไรอย่างเงี้ยว่าเขามีเชื้อสายแอฟริกาอะไรประมาณนี้ทุกคน ซึ่งแบบเฮ้ยผมก็เลยลองไปหาข้อมูลเพิ่มเติมทุกคนแล้วก็เจอนี่นี่เกิดการฟ้องร้องกันขึ้นในระดับประเทศเลยทีเดียวทุกคนว่าแบบโอ้ยโดนทางทนายทางอียิปต์ฟ้องร้อง Netflix ครับผมว่าแบบประมาณว่าแบบเฮ้ยคุณทำแบบนี้มันเหมือนเป็นการเปลี่ยนประวัติศาสตร์นะมันทำให้แบบว่าเออชนพื้นเมืองของอียิปต์ตอนนี้มันแบบเขาไม่สบายใจทุกคนเพราะแบบคุณยังไม่มั่นใจเลยว่าคลีโอพัตรามีเชื้อสายแอฟริกาจริงหรือเปล่า แต่ทำแบบนี้เหมือนคุณยัดเยียดให้เขาแบบเป็นเชื้อสายแอฟริกาให้ได้เลยให้แบบเป็น Queen of Africa อะไรอย่างเงี้ยทุกคนที่แบบนะประมาณนั้น แล้วก็ต้องขอบคุณช่องนี้ด้วยครับผมทาง YouTube นะครับผมทุกคนไปหาชมได้นะ อันนี้ผมไปเจอข้อมูลเพิ่มเติมจากช่องนี้ด้วยทุกคนแชร์กันเลยนี่นะครับผมก็คือเกิดการฟ้องร้องปกติที่ผมเมื่อกี้ให้ผมดูไปแล้วนะ แล้วก็อ่ะอีกเรื่องหนึ่งครับผมไอเดียเขาบอกเลยว่าแบบเออเป็นทางนักแสดงออกมาบอกเองเลยว่าแบบเฮ้ยถ้าเกิดคุณไม่ชอบ casting เนี่ยคุณก็แบบก็ไม่ต้องดูสิก็ปล่อยผ่านไปอะไรประมาณนั้นแต่ว่าจริงๆแล้วทุกคนวันนี้ผมจะไม่ได้มาดราม่าเรื่อง casting หรือว่าเรื่องการคัดตัวนักแสดงทุกคน แต่ว่าจะเป็นเรื่องของการเปลี่ยนประวัติศาสตร์ทุกคนอ่ะอันนี้เป็นที่ผมแบบเอาข้อมูลมาเองเลยทุกคนนะก็คือเห็นปะครับที่ผมแบบเหมือนตีวงกลมเอาไว้ทุกคนนั่นแหละก็คือ Netflix เขาบอกว่ามันเป็นการ reassess นะครับผม reassess ก็คือแบบว่าเหมือนว่ามาการประเมินใหม่อ้าวนั่นก็แปลว่าถ้าเกิดเป็นการประเมินใหม่แสดงว่าก็เป็นการที่เอาประวัติศาสตร์มาทำใหม่แล้วก็ใส่ความคิดตัวเองลงไปด้วยเพิ่มเติมทุกคนไปดูได้ทางช่อง YouTube นะครับผมไอ้ช่องเมื่อกี้ที่ผมแนะนำอ่ะอีกทีนึงนะทุกคนนี่เพราะว่าอะไรเพราะว่าเขามีการประเมินกันแล้วเขามีการแบบว่าไปอ่านไปหาข้อมูลกันเพิ่มเติมแล้วว่าจริงๆแล้วเหมือนเป็นการเอาประวัติศาสตร์มา rewrite ใหม่ก็คือมีแบบประวัติศาสตร์ที่เป็นของเก่าด้วยแล้วก็ใส่เพิ่มความคิดตัวเองเพิ่มเติมเข้าไปค่อนข้างเยอะซึ่งผมมาดูตอนนี้มีแค่สี่ตอนนะทุกคนนะมีแค่สี่ อี พี เท่านั้นของ Queen Cleopatra Documentary ของ Netflix ซึ่งตอนนี้เขาออกมาดราม่ากันเพราะว่าอะไรเพราะว่าหนึ่งเลยก็คือเรื่องเชื้อสายทางสายเลือดของ Cleopatra ซึ่งใน Netflix เขาก็บอกนะทุกคนว่า เขาไม่รู้จริงๆแล้วอะว่าเชื้อสายของคลีโอพัตราแม่เขาอะจะเป็นคนในพระราชวังไหมหรือว่าจะเป็นคน พื้นเมืองของอียิปต์หรือเปล่าหรือว่าเป็นแบบของปโตเลมีคือของกรีกโบราณอันนี้คือไม่มียังไม่มียังไม่มีคำตอบที่แน่ชัดนะทุกคนประมาณนั้น documentary series อันนี้ทุกคนตอนจบเขาก็ได้บอกเหมือนกันว่าแบบอืม ตอน ปกติแล้วโปรดิวเซอร์อ่ะฉากจบของโปรดิวเซอร์ฉากโปรดเลยอะไรประมาณนี้ที่แบบชอบทำจบกันก็คือแบบให้คลีโอพัตราโดนงูกัดนะทุกคนนะโดนงูกัดโดยการ ไม่ว่าจะเป็นงูเอ่อเอลฟ์หรือว่าเป็นงูแบบว่าเชื้อสายพื้นเมืองของอียิปต์เองอะไรประมาณนี้เพื่ออะไรเพื่อให้เป็นเกียรติว่าแบบเอ้ย คลีโอพัตราได้ตายเพื่อประเทศอียิปต์ประมาณนั้นแต่จริงๆแล้วว่าการตายที่แท้จริงอ่ะ ใน documentary series อันเนี้ยเขาก็บอกอยู่ทุกคนว่าไม่รู้ ไม่รู้การตายรวมถึงไม่เจอไม่พบศพ หรือที่ฝังศพของ คลีโอพัตราแล้วก็ มาร์คแอนโทนีด้วยทุกคนเพราะเขาคิดกันว่าน่าจะถูกเผาไปแล้วจากซีซ่าของโรมในยุคนั้นนะทุกคนประมาณนั้นเพราะเขาแบบว่า ถ้าเกิดมีการเกิดการฝังขึ้นอะไรอย่างเงี้ยแน่นอนมันจะต้องเกิดจลาจลแน่ๆเลยถ้าเกิดแบบมีคนไปพบ จุดฝังพระศพของเขาหรืออะไรประมาณนี้ทุกคนประมาณนั้น ก็ แม้ถึงตอนนี้นักโบราณคดีต่างๆก็ยังไม่สามารถพบเจอหลักฐานของคลีโอพัตราและมาร์คแอนโทนีได้เลยทุกคนมันก็เลยกลายเป็นว่า Netflix เลยเหมือนใช้คำว่า reassess หรือว่าแบบ การนำมาประเมินใหม่นั่นเองซึ่งผมก็ต้องยอมรับนะว่าข้อมูลบางอย่างก็ตรงกับทางสารคดีแล้วก็หนังต่างๆที่ผมเคยดูมาอะไรประมาณนี้ทุกคนที่ผมจะแปะลิงก์วิดีโอไว้ข้างล่างนะครับผมว่าแบบเออผมได้รีวิวก่อนที่มันจะ on air นะครับผมสำหรับเรื่อง Queen Cleopatra แล้วก็มีประเด็นอีกหลายๆประเด็นเลยทีเดียวที่น่าสนใจแต่ก็จริงนะทุกคนผมว่ามันก็ถ้าเกิดคุณบอกว่าเป็น documentary อ่ะมันก็ควรที่จะเป็น documentary เนอะสารคดีก็คืออ้างอิงจากประวัติศาสตร์ที่เกิดขึ้น ไม่ใช่คุณมาใส่เพิ่มเติมใส่ไข่ปรุงรสเอาเองมันไม่ใช่ไง ประมาณนั้นแหละทุกคนแล้วถ้าเกิดถ้าเกิดมีข่าวอัปเดตเพิ่มเติมอย่างไรนะเดี๋ยวผมจะรีบกลับมาเลยนะทุกคนยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับผมไปแล้ว